สโมสรโรตารี่ธนบุรีภาค 3350 พร้อมกับนายกเทศบาลตำบลเสิงสางค่ะได้มอบรถพยาบาลมูลค่ากว่า 2,400,000 บาทให้กับโรงพยาบาลตามขอบชายแดนของจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่โรงพยาบาลเสิงสาง อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา นายวิชัยชีวกนิต ตัวแทนสโมสรโรตารี่ธนบุรีภาค 3350 พร้อมด้วยนางสาววารุณีคูประทุมสิริ นายกเทศบาลตำบลเสิงสาง ตัวแทนสโมสรโรตารี่โคราชภาค 3340 มอบรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตชั้นสูง มูลค่า 2,400,000 บาทซึ่งทางสโมสรโรตารี่ธนบุรี 3350 และสโมสรโรตารี่โคราช 3340 ได้ร่วมกันกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้องดำเนินการจัดซื้อมามอบให้กับโรงพยาบาลเสิงสาง โดยมีนายวีรชาติทุ่งไผ่แหลม รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา เป็นตัวแทนรับมอบและส่งต่อให้กับโรงพยาบาลเสิงสาง เพื่อนำไปดำเนินการดูแลรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ต่อไปค่ะ ซึ่งการมอบรถพยาบาลพร้อมอุปกรณ์ช่วยชีวิตชั้นสูงให้กับโรงพยาบาลเสิงสางนั้น ถือว่าเป็นการสร้างประโยชน์เกี่ยวกับการดูแลรักษาผู้ป่วยในพื้นที่เป็นอย่างมาก เนื่องจากพื้นที่อำเภอเสิงสาง เป็นอำเภอที่อยู่ชายขอบจังหวัดนครราชสีมา อยู่ห่างจากตัวจังหวัดกว่า 90 กิโลเมตร อีกทั้งทางโรงพยาบาลเสิงสางไม่มีแพทย์เฉพาะทางที่จะสามารถรับผู้ป่วยหนักไว้ทำการรักษาที่โรงพยาบาลได้จึงจำเป็นต้องมีการส่งต่อผู้ป่วยที่ต้องใช้รถพยาบาลและอุปกรณ์การแพทย์ที่มีความปลอดภัย ทั้งผู้ป่วยและเจ้าหน้าที่ที่ทำหน้าที่ส่งต่อผู้ป่วย ดังนั้นรถพยาบาลและอุปกรณ์ช่วยชีวิตชั้นสูงที่ได้รับมอบนี้ จะสามารถตอบโจทย์ในการช่วยชีวิตให้กับผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดีค่ะ